อาสุเธอจะกินตรงไหนก่อนเนี่ย
ทางหลังเนี่ยแหละ
อร่อยไหม อร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูสองคนก็มาหาปลานะ แล้วก็มากินข้าวในป่า แล้วก็ติดตามไปดูกันด้วยนะ น้อง เดี๋ยวเราจะมาหานะว่าจะได้ไหมเนี่ย เหมือนจะมีตัวใหญ่นะ ไปตรงนั้นดิ จะมีไหมเนี่ย น้ำก็ใหญ่อยู่นะ เธอมานี่ มานี่ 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 มานี่ดี เห็นไหม
เจอไหม
เห็นไหมปลาตัวหนึ่งอยู่ในนี้
ว้าว
เห็นไหมเบานะ
ได้แล้ว
เห็นไหม โหใหญ่มาก ใหญ่มากเลยทุกคน เห็นไหม ได้แล้ว เราจะเอาไป ปิ้งกินกันนะเนี่ย กินด้วยกัน ติดตามไปดูด้วยนะว่าเราจะทำไงต่อ ปิ้งได้อยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้ วันนี้จับปลาตัวใหญ่มาก รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากเลยอ่ะ หิวจังเลย น่าจะอร่อยอยู่นะ
หาไม้มาปิ้งเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ไป ไปหาไหม อันนี้ได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้ อาจจะไม่ ใช่นะ เร็วดี พี่หิวแล้วนะ
รอแป๊บหนึ่ง
ได้ไหม เสร็จยัง
จะเสร็จแล้วอ่ะ
เร็ว หิวแล้วเนี่ย เชะก็เย็นให้รู้เย็นให้รู้เย็น เย็นก็ให้เย็น ได้ยังแก
เดี๋ยวได้แล้วอ่ะ สำเร็จแล้ว
ปิ้งเลยไหม
ใช่เอามาปิ้งเลย ได้ยัง
ร้อนมาก จะได้กินไหมเนี่ย
น่าจะได้อยู่ แบบนี้มันก็โอเคแล้วนี่
โอเคอยู่ น่าจะได้เนาะ
ใช่
เธอเอาเกลือมาใส่ดิ จะปิ้งแล้วเนี่ย
เอามาแล้ว อยากอยากกินแล้วอ่ะ
หิวมาก
ทำไมอร่อยขนาดเนี้ย
ไม่คิดเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
ขออะไรทีอ่ะ เอาสิ ไม่นานก็จะได้กินแล้ว
จะมืดแล้วเนาะ
ใช่ โอเคเอาละ ปิ้งเลย
โอ้ ร้อนมาก
ร้อนอ่ะ
ร้อนมาก โอ้เนาะ
มันจะได้ไหมเนี่ย โอเคอยู่
ก็ได้อยู่นะ
นั่งรอสิเธอ
ร้อนไหมเนี่ย
ใช่อ่ะ
ร้อน
ทำไมร้อนขนาดเนี้ย
ร้อน ยุ่งหมดเลย ยุ่งไหม
ใช่ ใช่ ของฉันนี่
ยุ่ง อยากกินอ่ะ จะได้กิน ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาเก็บผักกูดแล้วก็ไปกินกับปิ้งปลานะ แมงไม่ค่อยมีอ่ะ นี่ มันก็ไม่ค่อยมีนะ ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปหาอีกนะว่ามันจะมีอีกไหม ไปดูด้วยกัน จะมาล้างผักกูดให้สะอาดนะ แล้วก็เอาไปกินกับปิ้งปลา ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอ่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอ เพราะว่ามากันแค่สองคนเอง น้องสุดยังครับ
น่าจะสุกแล้วอ่ะ
โอ้
ไปเก็บอะไรมา
มะกรูด น่าจะพอเนาะแค่นี้
อ๋อ
มากันสองคนเอง
พอ
โอ้ น่ากินจังเลย
ใช่
จะสุกแล้ว หิวไหมเนี่ย
หิวอ่ะ
รอพี่นานไหม
หิวจังเลย ไม่นานอ่ะ พี่ไปเก็บตรงไหนเนาะ
ก็ไปเก็บตรงป่านู่น
อ๋อ
ไม่ค่อยมีอ่ะ ใช่ไหม
สุกแล้วอ่ะ ใกล้จะสุกแล้วอ่ะ
ใช่ จะได้กินแล้วเนาะ
ใช่ รอนานจังเลย
เดี๋ยวจะไปดูด้วยกันนะว่าจะได้กินไหมเนี่ย เพราะมันก็จะสุกแล้ว น่าจะได้กินอยู่ ให้ทุกคนไปกินนำกันนะ ด้านนี้มันน่าจะสุกแล้ว
ใช่อ่ะ ร้อนจังเลย
เดี๋ยวเราจะมาเก็บใบบัวไปปูกินปลาด้วยกันนะทุกคน อันนี้นะ เป็นอย่างนี้ นี่ทุกคนเรียกว่าใบอะไรหรอ ที่บ้านเราเรียกว่าใบใบบัวนะ จะมาเก็บ อ๋อ น่าจะได้แล้วนะ มันก็เยอะอยู่ สุกยังอะน้อง
สุกแล้วอ่ะ
แต่พี่ปูก่อนนะ
เสร็จแล้ว ใกล้จะสุกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปกินน้ำกันนะคะ
แล้วก็เอาไผ่มาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็จะเอาปลามาแล้วก็กินได้เลย เดี๋ยวไปกินกันนะ สุกยัง
สุกแล้วค่ะ
นี่ตรงนี้เลย ว้าวน่ากินมาก
ใช่
โอ้
โอ้โห อร่อยจริง
ว้าว
โอ้ย
อืม กินเลยเนาะ
ใช่
โอเค
โอ้น่ากินจัง
ขอชิมหน่อยดี เราหิวแล้วอ่ะ
น่ากินจัง
อืม อะไรนะ
ชิมสิ
นี่นะทุกคน อืม อร่อยมาก
อร่อยไหม
ชิมดิ ชิมดูดิ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยจริง
โอเคค่ะทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ ปิ้งปลาสุกแล้วนะ แล้วก็จะมากิน เรากินไปด้วยกันนะ เอาเลยเธอ เอาเลย
เอาเลยไหม จ้ะ โอ้ร้อน
นี่นะ อืม อร่อยไหม
ใช่
อร่อยมาก ต้องกินไม่เผ็ดด้วยนะ อืม อร่อยมาก กินเลย เยอะๆเลยนะเธอ หิว หิวมาก อืม อร่อยไหม
อร่อย
อืม
พริกอ่ะ
ใช่ อร่อยมาก
อร่อยจริงเลย
อร่อยมาก
อร่อยจังเลย อร่อยจัง
อ่ะ
อิ่มไหมอ่ะ
อืม โอเค
ดูดิท้องใหญ่แล้วเนี่ย
อร่อยมาก อิ่มไหมเธออ่ะ
อิ่มอ่ะ
อืม มันน่ากินที่นี่อีกไหม
มาสิทำไมจะไม่มา
อืม อร่อยมาก
ตัวอะไรเนี่ย
อืม ทุกคนวันนี้เราก็มากินพอกันแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราไปด้วย แล้วเราจะมาทำคลิปให้ดูเยอะๆเลย กดติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย บ๊ายบาย